ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony ในอีเวนต์วิญญาณแห่งป่านะคะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ เก้า แล้ว เหลือเวลาเล่นอีกแค่ สอง วันนะคะ ก็คือวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เรายังไม่ผ่านขั้น หก เลย เรารอไม่ไหว ตอนแรกเราคิดว่าเราจะอัดคลิปตอนที่เราใกล้จะผ่านขั้น หก นะคะ ซึ่งเราจะผ่านขั้น หก ได้ เราก็ต้องอัพส่วนหัวกับส่วนตัวให้เป็นเลเวล หกสิบห้า นะคะ แต่ก็ไม่ทันวันนี้จริงๆ เราง่วงแล้ว มันดึกแล้วด้วย ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะ ห้าทุ่มแล้วนะคะ พลังรวมมันอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบแปด พลังที่แนะนำอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสอง นะคะ คิดว่าเราจะผ่านขั้นที่ หก ในวันพรุ่งนี้ตอนเราตื่น แล้วก็อันดับ community นะคะ ก็ยังไม่ได้ไปไต่เลย แต่ว่าวันนี้ก็ไต่ไปละครั้งหนึ่งนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าอันดับจะอยู่เท่าไหร่ แล้วก็วันนี้ไปแต่งเมืองมานะคะ แต่งตรงนี้เล็กๆนะคะ เป็นบ้านของฟัตเตอร์ชายนั่นเอง ซึ่งบ้านของฟัตเตอร์ชายนะคะ ก็คือกระท่อมของฟัตเตอร์ชาย มีฟัตเตอร์ชายอยู่กับน้องซอฟแพดนะคะ อยู่กันสองตัว ฟัตเตอร์ชายไปไหนเอ่ย ฟัตเตอร์ชายอยู่นี่นะคะ กับแองเจิลออกมาเดินเล่น ฟัตเตอร์ชายเนี่ย ไม่สามารถกดเก็บเข้าคลังได้ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวละครเมนซิกมันน่าจะบังคับไม่ให้เราเก็บเข้าคลังแบบว่านั่งบอลลูนมาลงใหม่อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าซอฟแพดน่ะจะเก็บเข้าคลังได้ จะเห็นปุ่มนี้ใช่ไหม นี่ เราก็เก็บเข้าได้แล้วก็ให้น้องมาลงบ้านใหม่ได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นบ้านของฟัตเตอร์ชายที่เราสร้างบ้านของฟัตเตอร์ชายตรงนี้ก็เพราะว่าเราอยากให้ฟัตเตอร์ชายอยู่ใกล้กับโซนของบิซซี่นะคะ เพราะว่าฟัตเตอร์ชายชอบมาก ชอบพวกสิ่งมีชีวิตน่ารักน่ารักนะคะ ก็เลยให้ฟัตเตอร์ชายอยู่บ้านใกล้ๆกับโซนบิซซี่ตรงนี้ แล้วก็ใกล้ตรงอาณาจักรชาวจีนด้วย เพราะว่าเรามีฟัตเตอร์ชายอยู่หนึ่งตัวนะคะ นี่ไงอยู่ที่ลานพาเลทจักรวรรดินะคะ มีฟัตเตอร์ชายเชิดสิงโตนะคะ สิงโตเชิดตรุษจีนอยู่ตัวหนึ่ง เราไม่ได้ซื้อเพื่อนๆมาให้ แล้วก็อาณาจักรบิซซี่ก็ยังไม่มีบิซซี่ฟัตเตอร์ชายนะคะ อนาคตก็ ก็ ก็จะซื้ออยู่ แล้วก็อยู่ใกล้กับหมู่บ้านคิรินด้วย คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ฟัตเตอร์ชายชอบกับพวกแบบเออสัตว์แปลกๆนะคะ อุ้ยฟัตเตอร์ชายกลับมาบ้านพอดีเลยทุกคน นี่น่ารักมาก ทำไมไม่เอาแองเจิลกลับมาด้วย แองเจิลไปไหน มาแล้ว นี่ ที่บ้านของฟัตเตอร์ชายนะคะ เราก็จะมีผ้าปูปิกนิกให้ แล้วก็มีตะกร้าสัตว์เลี้ยงนะคะ วางไว้ เพราะว่าฟัตเตอร์ชายชอบดูแลสัตว์ใช่ไหม เราก็เลยวางไว้ให้นิดนึง แล้วก็เนื่องจากบ้านฟัตเตอร์ชายตกแต่งคล้ายๆต้นไม้ใช่ไหม เราก็เลยเอาต้นไม้มาวางด้วยในบริเวณบ้านนะคะ แล้วก็ เพราะว่าฟัตเตอร์ชายนั้นเป็นเพื่อนกับเจ้าหญิงทวายไลท์ แล้วก็มีแผงคอสีชมพูใช่ไหม เราคิดว่าการที่เราจะวางธงให้มันดูแบบมีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์นิดนึงเนี่ย ก็เลยเอาเป็นธงสีชมพูมาวางให้ฟัตเตอร์ชายแล้วกันมาตกแต่งบริเวณบ้านนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นของฟัตเตอร์ชายด้วย ตรงนี้เป็นรูปฟัตเตอร์ชายตอนโตกับฟัตเตอร์ชายตอนเด็กนะคะ แล้วก็มีสัตว์มาล้อมรอบ เป็นเหมือนกับว่า เป็นยังไงล่ะ แสดงถึงความรักสัตว์ของฟัตเตอร์ชาย ก็เลยเอาไว้ที่บ้านฟัตเตอร์ชายดีกว่า ก็ตกแต่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีที่เกี่ยวข้องกับ Discord นิดหน่อย ก็จะมีดอกไม้ของ Discord แล้วก็มี อ่า ที่นั่งรูปดินสอของ Discord นะคะ แล้วก็มีโต๊ะน่ารักน่ารักเป็นโต๊ะเห็ดวางให้ฟัตเตอร์ชาย ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนของฟัตเตอร์ชายที่เราแต่งใหม่ในวันนี้ เห็นเล็กๆแบบนี้เราก็ใช้เวลาคิดนานอยู่นะ กว่าจะเลือกของตกแต่งกว่าจะวางอะไรได้ก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน ก็เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดไง เราก็เลยต้องคิดแบบ อืม วางของตกแต่งยังไงให้มันคุ้มให้มันดูน่ารักดี เราก็รู้สึกภูมิใจกับการตกแต่งเมืองของเรามากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนของคิริน โซนวิสซี่ อาณาจักรชาวจีนเอย อะไรเอย แล้วก็เรากำลังจะแต่งใหม่ตรงนี้นะคะ เป็นพวก อ่า day spa ก็จะมี day spa มีกองหมอนอะไรอย่างนี้ที่เกี่ยวข้องกับ day spa แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ แบบมีจุดบริการอาหารเครื่องดื่ม ก็มีแบบพวกขนมหวาน มีเค้กอะไรอย่างนี้ มีน้ำยาหยอดหูด้วยนะคะ แล้วก็ที่อยู่ใกล้ๆ day spa ตรงนี้เราก็แต่งมาเพิ่มเป็นโรงแรมนะคะ เอาไว้ต้อนรับโพนี่ที่จะมาโรงแรมเกือกม้าทอง ก็ไม่รู้จะตกแต่งยังไง คิดภาพโรงแรม การตกแต่งหน้าโรงแรมก็จะมีพวกพุ่มไม้ที่โดนตัดแต่งเป็นอย่างดีอะไรอย่างนี้ เราก็เลยเอามาวางนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นขององครักษ์ด้วยมาวางทั้งสี่มุมนะคะ จะเห็นว่าตรงโรงแรมบังอยู่ นี่ถ้าเราออกจะเป็นอย่างนี้ เราวางไว้สี่มุมนะคะ รูปปั้นองครักษ์ แล้วก็มีรถม้าของเจ้าหญิงนะคะ มาวางด้วย เพื่อความดูแบบ เออ มีรถม้ามาส่ง โรงแรมนี้ไม่ใช่ว่าใครจะมาก็ได้นะ ก็ต้องแบบ เออ ดูมีฐานะหน่อย นี่ เวลาจิ้มรถม้าก็จะมีความขยับได้แบบนี้นะคะ มงกุฎหมุนได้ด้วย เพราะว่าราคาแพงไง ใช้เพชรซื้อมานะคะ โคมไฟนี้ก็ใช้เพชรซื้อมาเพิ่มเหมือนกัน เวลาจิ้มก็จะมีเสียง โอเค มาดูอันดับ community กันน่าจะโหลดเสร็จแล้วนะคะ อันดับ community ของเราอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสอง นะคะ ก็ภูมิใจในอันดับอยู่ยังสูงนะคะ เพชรก็เหลือน้อยลง เพราะว่าเอาไปใช้ซื้อของตกแต่งนั่นเองนะคะ ซื้อซื้ออะไรเพิ่มด้วยนะ ซื้อผ้าปูปิกนิกเพิ่มให้ฟัตเตอร์ชายด้วยสีฟ้าตรงนี้เป็นเพชรนะคะ ใช้เพชรซื้อแล้วก็มีโคมไฟอันนี้ที่ใช้เพชรซื้อด้วยนะคะ โคมไฟแขวนถนนแบบคู่นั่นเอง โอเคทุกคนงั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งโซนอื่นๆเพิ่มด้วย ก็ไว้ติดตามแล้วก็รับชมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลยไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย